ตัวพวกเราเองทุกคน
This game is another test for everyone.
เรายังมีแมตช์วันที่ 22
We have another game on 22nd
แล้วก็วันที่ 27
and 27
แล้วก็วันที่ 29 แล้วก็วันที่ 4 อีก
and 29 and also on the 4th of February.
4 แมตช์ก่อนที่จะเปิดฤดูกาล
We have 4 games left before the season starts.
ก็ทุกคนก็ต้องดูแลในเรื่องของสภาพร่างกาย
So everyone have to look after yourself.
แล้วก็ต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้น
And learn from you and keep improving.
ว่าแต่ละแมตช์ที่เรามีโอกาสลงไปอยู่ในสนามเนี่ย เรามีจุดบกพร่องอะไร
So every game you play, when you take your chance, you have to know what is your weakness and improve it.
ตัวเราเองจะต้องแก้อะไร
Find a solution to improve yourself.
เพื่อที่จะเล่นให้เข้ากับระบบและแท็กติกของทีม ให้ได้
To play with the team.
งั้นก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้นอนเสร็จเช้าก็6โมงเช้าอาหารเช้า
6 o'clock breakfast tomorrow, 6 o'clock.
แล้วก็7โมงล้อหมุนไปสนามบิน
And 7 o'clock we depart from hotel to airport.
เราบินจากกรุงเทพไปจากพนมเปญไปกรุงเทพแล้วจากกรุงเทพต่อไป บุรีรัมย์
We will fly from Cambodia to Bangkok and then Bangkok to Buriram.
แล้ววันที่ 19 เราพัก1วันวันที่ 20 เราจะต้องซ้อมเพื่อเตรียมเกมวันที่ 22
And on 19 we have day off and 20 we come back training.
นั้นก็ ต้องมีสมาธิและมุ่งมั่น
Concentrate, have desire
กับสิ่งที่เราจะต้องเป็นและเราจะต้องทำก็รู้จักตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง
for what we have to do. Know yourself and try to change it if you still have weakness,
แล้ว ก็ทำตัว เองให้แข็งแกร่งขึ้น
and keep developing yourself,
แล้วทีมก็จะแข็งแกร่งขึ้น
and the team will get stronger.
นะทั้งหมดไม่มีใครช่วยใครได้
Nobody can help you.
นะโอเคไปเดียวโก
东叫多你雕。
โอเค.